โอ้คุณเรนะได้รถอะไรนี่เขาเรียกรถอะไรนี่
นี่เขาเรียกรถสกูตเตอร์
โอ้สกูตเตอร์เล็กน้อยเล่นนี่โอ้คือจะหลายบาทเนาะสมัยพ่อนี่ไม่มีเล่นเลยได้แบบนี้
แล้วของพ่อเขาใช้อะไรเล่นแล้วเขาเล่นอะไรกันล่ะสมัยพ่อ
ก็เล่นก็มีรถเล่นคือกันแต่ว่าต้องประดิษฐ์เองทำเอง ไม่มีหรอกที่ไปซื้ออย่างนี้โอ้ยเป็นพันนี่แต่ก่อนจะมีเงินพันซื้อไอ้เนาะ อืมต้องทำเองต้องผลิตเองอืมเดี๋ยวไปดูกันว่า สมัยยุคพ่อเป็นเด็กน้อยนี่เขาเล่นแบบไหนเออ
ไปไปดูกัน
เออ ตะกี้นี่เห็นเลยนะเล่นสกูตเตอร์เนาะเออพ่อก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังว่าสมัยพ่อเล่นแบบนี้เออก็เลยจะมาทำให้ดูอันนี้ทำจากอะไรนี่
อืม
นี่
เกียร์
เออ
งานแม่เอิ้นเกิบ
เออทำจากเกียร์หรือเกือบนี่เลยอันนี้เกียร์นันยางบางคนก็ใช้เกียร์ดาวเทียม
อืม
อืมแต่ว่าต้องเอาของเก่าแล้วห้างเนี่ยลงมาที่แล้วเกียร์ใหม่เขามาทำเขาที่ด่าขายเลย
อืมไม่งั้นจะเสียดายของ
เสียดายของเนี่ยเออเนี่ยหมดเลยนี่พ่อก็เลยตัดเป็นล้อเป็นกลมๆแบบไหนโชว์
นี่
อ่านี่ตัดกลมๆใส่หลายๆอันมันจะเป็นล้อ นี่ส่วน อ่าอุปกรณ์พวกนี้เราก็ใช้ไม้ไผ่ เป็นวัสดุที่หาง่ายเนาะในเมื่อสมัยสามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยมันไม่มี
อืม
ไม่มีเหล็กไม่มีอะไร เราก็เลยใช้ไม้ไผ่แบบนี้อ่าทีนี้ประกอบล้อไปแล้วด้านหนึงเนาะเพื่อความรวดเร็ว
อืม
อ่าอีก
ทำเป็นหกล้อสิบล้อก็แล้วแต่
เออนี่อ้าวทีนี้ก็ใส่ล้อฝั่งนี้ทีนี้เออนี่มาพอประกอบล้อด้านนั้นไปไปหายแล้วเพื่อความรวดเร็วเนาะ
อ่า
นี่เห็นไหมนี่มันเป็นล้อรถเลยเห็นไหมนี่
อ่า
อ่าเห็นไหม ทีนี้ นี่ไม้มันเหลือตรงนี้ต้องไปตัดออก อ่ะเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงจะตัดไม้ก่อนนะ อ่านี่ตัดไม้มาเรียบร้อยแล้วอ่าให้มันเหลือให้มันเหลือไว้จังนิดนี่ฝั่งละนิดเผื่อหญิงอยากได้ใส่โล่ไปอีกเห็นไหมล่ะอ่าที่นี่มันก็จะเป็นลักษณะนี่รถเห็นไหม
เสร็จแล้ว อ่า
อ่านี่เป็นล้อรถแล้วอ่าต่อไปคืออะไรนี่นี่พ่อทำไว้แล้ว นี่สมัยก่อนจะเป็นเล็กตูดถังหรือหรือตูดบัวรถน้ำ นี่เอามาทำเป็นพวงมาลัยอ่านี่พวงมาลัยนะ ที่นี่เราจะประกอบล้อเขา ประกอบล้อเขาแบบนี้ บ้านแม่อุบลเคยมีเหรียญไหมนี่
โอ้ยแม่เป็นผู้หญิงเนาะแม่ก็ไม่ปีนแล้วแม่ก็กระโดดย่างกระโดดเชือกมาแล้ว
เออกระโดดตะยางที่นี่เอาหูเกียก
อืม
ทำยังไงที่ให้มันติดกัน ก็หูเกียกแหว่งแบบนี้
แบกมาแล้วเนี่ย
อ่าแหว่งมาแล้วเอาคัตเตอร์กรีด
อืม
เออจักคัตเตอร์อยู่ไหนนี่นี่คัตเตอร์นี่กรีดมา แล้วก็เอานี่สวมเข้าไป สวมเข้าไปปุ๊บอ่านี่วาง ปั๊บกายมันตรงกลางนี่กล้องซูมมาเลยคุณมีนา นี่กล้องซูมมาไกลๆเลยกายมันตรงกลางแล้วก็ดึงอันนี้เข้าไปลัด ปึ๊บ ปึ๊บ นี่เห็นไหมมันจะอยู่เลยเห็นไหม อ่าทีนี้คนเล่นนะไปแบกครับพวงมาลัย
ได้
ถึงเวลาสมมติแล้ว
อ่า เออ
ไป
น่ะไป แล้วเห็นไหมที่นี่อ่ะเลี้ยวได้นะเห็นไหมรถเลี้ยวได้นะเออ
<laughs> เดี๋ยวกลับมาที่นี่
เออ
อ่ายกล้อยกล้อ
นะนี่แล้วพ่อจิสาธิตเห็นไหมทำเสร็จแล้วแล้วพ่อจิสาธิตนี่ของเล่นน่ะเป็นแบบนี้ นี่รุ่นสามสิบกว่าปีก่อนเป็นแบบนี้นี่มีพวงมาลัยโอ้อยากรู้นะนี่ใครทำได้อ่ะเดินนานี่เลี้ยวขวารถมันก็เลี้ยวเอาเลี้ยวซ้ายนะรถมันก็เลี้ยวเห็นไหมเอาเลี้ยวขวานี่อ่ะถอยนี่เห็นไหมเลี้ยวเห็นไหมมันก็จะเลี้ยวตามพวงมาลัยที่เลี้ยวเห็นไหม นี่คือภูมิปัญญานี่นี่เห็นไหมมันเลี้ยวเห็นไหมล้อมันเลี้ยวไหม คนเผาผ้าเหลี่ยมเนี่ยเห็นไหม เออนี่คนโคราชสมัยก่อนเรียนแบบนี้พวกบ้านพวกแกมีไหมเออเมียนมาอ่าเดี๋ยวต่อไปให้คุณได้นะลองลองของเล่นสมัยเก่า ถูกใจไหม
โอเค
เออ
รู้รู้ว่าชอบมากเลย
เออหนูชอบมากเลยเห็นไหมรุ่นหนูไม่เคยมีเล่นนี่รุ่นพ่อมีเล่นแบบนี้ อ่ะนี่นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วไปลองมาเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงสนุกไหมคุณเรนะ
อืมสนุกถ้าหนูเกิดยุคนั้นนะจะเล่นทั้งวันเลย
เออเออนั่นน่ะเด็กก็มาย้อนมันสนุกนี่เด็กสมัยนั้นพ่อก็เล่นอย่างเงี้ยดิเออนี่เป็นภูมิปัญญาของ
อืม
ของคนสมัยก่อนสามสิบปีสี่สิบปีที่แล้วรู้จักประยุกต์ใช้เอานั่นเอานี่มาใช้เป็นของเล่น
อืม
นะซื้อตามท้องตลาดไม่มีเออคุณแม่อยู่คุณแม่อยู่อุบลนี่คือที่ไม่เคยได้เล่นดอก
แล้วก็ ไม่เคยเคยเล่นแต่กระโดดยางอะก็กิ้งกองแก้วกับหมูเออ
เออ เออ เออนั่นเด็กเคยเล่นแต่กระโดดยางอ้าวสำหรับคลิปนี้ก็สรุปแล้วเนาะคนโคราชเนี่ยบางที่ก็อาจจะเคยเล่นแต่ว่าบางที่ก็อาจจะไม่เคยเล่นแบบนี้ดอก
จ้ะ ใช่
อืม
เออแต่ก็บ้านนี่ชอบทำเล่นแบบอย่างนี้
ใช่
อืม อ่ะคุณเลน่าสรุปคลิปนู้นที่นี่
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสำเนา
เออ
สวนหรรษาแล้วจ้ะ
เออมันมีสาระดึงไม่มีสาระดึงไม่เป็นไรแล้วนี่มันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่นำมาเสนอเนาะบางคน
จ้ะ
อืม
เกิดทันบางคนเกิดไม่ทัน
อืม
อ่าสำหรับตอนนี้คุณเลน่าก็กินไปขับรถหรือว่าทาง
อืมโอเค
ใช่
เออนั่นไปยังกับลาไปก่อนเนาะ
จ้ะ
อ่ะสวัสดี
อืมอ่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวหนู
สวัสดีค่ะ
ไป
จะรีบไปเล่นรถก่อน
เออ